สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ งานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานที่ทางเข้าหมู่บ้านไร่เนินหมู่ ห้า ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายแก้วคงวง นายอำเภอชะอำ เป็นประธานเปิดงานเทศกาลลอยกระทง สืบสานประเพณีท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายฉลองช้างสุวรรณ นายสุชินเอียงอุบล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ ห้า อดีตกำนันตำบลเขาใหญ่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นนายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำได้เดินทางไปยังวัดโตโนดหลวง เพื่อเป็นประธานกล่าวเปิดงานการประกวดนางนพมาศ ในงานลอยกระทงวัดโตโนดหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเก่า ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวัดโตโนดหลวง ผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง คณะครูนักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมงาน สำหรับผู้เข้าประกวดนางนพมาศปีนี้มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี จำนวน สิบสาม คน ภายในงานได้มีการจัดให้ออกร้านจำหน่ายสินค้าขึ้นชื่อของชุมชนและหมู่บ้าน กราบขอพรรูปเหมือนหลวงพ่อทองสุข หลวงพ่อแพ้ว หลวงพ่อย้อน อดีตเกจิดังเมืองเพชรบุรี และมหรสพมากมาย เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย แสดงถึงความสามัคคีของหมู่บ้านและชุมชน และทางด้านโรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบ นายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมภรรยา นายอุดมดวงแขประธานสภาเทศบาลเมืองหัวหิน ร่วมงานลอยกระทงและเปลี่ยนผ้าสบายองค์พระอนันตชิโนรส พระพุทธรูปประจำโรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบ ที่จะทำเป็นประจำทุกปีในวันลอยกระทง มีพี่น้องชาวชุมชนตะเกียบและใกล้เคียงเข้าร่วมงานจำนวนมาก ภายในงานจัดให้มีการแสดงดนตรีนาฏศิลป์ของนักเรียน รำวงย้อนยุค การส่งเสริมการบริโภคอาหารพื้นบ้านของชาวหัวหิน การจัดจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลายภายในชุมชน นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนเครื่องเล่นสวนสนุก ชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน สปริงบอร์ด บ้านลม รถไฟรางคู่ และการจัดกิจกรรมระบายสีสำหรับเด็ก จากร้านอาหารแอร์สเปซชุมชนหัวดอนอีกด้วย ประชุมคณะกรรมการสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวลค่ะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ฝั่งมัธยม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายชุมพลโชคสุชาติ นายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวลเป็นประธาน การประชุมติดตามความคืบหน้าในเรื่องต่างๆ ของคณะกรรมการสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีพลตำรวจตรีดำรงศักดิ์ทองงามตระกูล พลตรีสุชินบุญญานันท์ อุปนายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวล นายธีรพลเข่งวารองผู้อำนวยการโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ พลตำรวจโทณรงค์รัตน์พิชัยณรงค์ เลขานุการสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวล และคณะกรรมการฝ่ายต่างๆเข้าร่วม ที่ประชุมได้ชี้แจงในเรื่องของการจัดตั้งสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวล บัดนี้เสร็จสมบูรณ์ โดยได้รับใบประกาศอนุญาตให้จัดตั้งสมาคมเป็นใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนสมาคม ออกโดยนายปรีดาสุขใจปลัดจังหวัดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นนายทะเบียนสมาคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยใช้ชื่อสมาชิกของศิษย์เก่าโรงเรียนวังไกลกังวลเป็นที่เรียบร้อย ต่อด้วยสรุปภาพรวมในเรื่องการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดการแข่งขันที่อาคารราชพฤกษ์โรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ ปีนี้จัดให้มีการแข่งขันบาสเกตบอล สาม คน แล้วก็ อีสปอร์ตเกมต่างๆ และการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรศิษย์เก่า แข่งขันในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟุตบอลจตุรมิตรศิษย์ปัจจุบันจัดการแข่งขันวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนการแข่งขันวอลเลย์บอลจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามบาสเกตบอลโรงเรียนหัวหินวิทยาลัย การแข่งขันกีฬาฟุตบอล จัดแข่งขันที่สนามฟุตบอลเทศบาลเมืองหัวหิน ชุมชนตะเกียบ นอกจากนี้ทางสมาคมได้จัดเตรียมทุนการศึกษามอบให้กับนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล ที่จะมีพิธีมอบในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ที่อาคารราชพฤกษ์โรงเรียนวังไกลกังวล จากนั้นได้หารือถึงความพร้อมของสมาคม ในการแข่งขันแรลลี่การกุศลที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางหัวหินถึงสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี และกิจกรรมวิ่งการกุศลในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะจัดขึ้นพร้อมกับงานมุทิตาจิตคุณครูโรงเรียนวังไกลกังวล และการประชุมใหญ่สมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวล ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันที่สนใจร่วมกิจกรรมวิ่งสานใจไกลกังวล และกิจกรรมแรลลี่การกุศล ติดต่อสอบถามรายละเอียดการสมัครได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวล หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด แปด สี่ เจ็ เจ็ดหนึ่ง สพฐ.ประจวบคีรีขันธ์จัดแข่งดนตรีในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนค่ะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์อาทิตย์ ธำรงชัยชนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาที่ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน มีนายธีรยุทธสุขราชผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน อาจารย์เทียนชัยแสงชาตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนประจวบวิทยาลัย ประธานเครือข่ายพัฒนาส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดอกเตอร์สุชาติหูทิพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคม ประธานศูนย์พัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ผู้อำนวยการจากโรงเรียนอำเภอต่างๆ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครองเข้าร่วม ดอกเตอร์อาทิตย์ธำรงชัยชนะกล่าวว่า การจัดงานในวันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ทางเครือข่ายได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพและเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ของเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา เครือข่ายพัฒนาส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนในทุกๆด้าน ผู้เข้าแข่งขันจะได้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ในครั้งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป อาจารย์เทียนชัยแสงชาตรีกล่าวว่า ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐาน นอกจากกระบวนการการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การจัดการเรียนรู้ต้องยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ลงมือปฏิบัติจริง แสวงหาความรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้และวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย นอกจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้และทักษะเฉพาะทาง เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล และเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจ การจัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพหุปัญญา ให้กับผู้เรียนได้ค้นพบศักยภาพของตนเองได้ เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษาประจวบคีรีขันธ์ ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดการแข่งขันขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญา สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง สาม เพื่อเป็นการจัดเวทีให้นักเรียนแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ การแข่งขันในวันนี้มีกิจกรรมของศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายการประกวดวงดนตรีสตริง ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยแบ่งเป็นม.ต้น เจ็ด ทีม ม.ปลาย สิบสอง ทีม โดยทีมผู้ชนะจะได้รับประกาศนียบัตรเป็นรางวัล และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉัน จุฑามาศเพชรยูต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ